นี่คือเรื่องที่หลายคนรอคอย มีรายงานล่าสุดจาก Mark Gurman แห่งบลูมเบิร์กที่เปิดเผยว่า iPhone รุ่นหน้าจอพับได้จาก Apple จะมาพร้อมดีไซน์บางเฉียบที่ไม่เหมือนใครมีการใช้ขอบตัวเครื่องวัสดุไทเทเนียม และรูปร่างของมันจะเหมือนกับการนำ iPhone Air สอง เครื่องมาวางติดกันอย่างพอดี ซึ่งแน่นอนว่าดีไซน์นี้ถือเป็นก้าวสำคัญของการออกแบบสมาร์ทโฟนในยุคนี้ แต่เดี๋ยวก่อนจุดนี้คือส่วนที่ชวนสงสัย และอาจขัดแย้งกันในความคิดเห็น เกอร์มันได้บอกว่าสมาร์ทโฟนจอพับเครื่องแรกของ Apple จะบางเป็นพิเศษ และถือเป็นความสำเร็จทางด้านการออกแบบที่ล้ำสมัยมาก แต่ใช้เทคโนโลยีการพับขั้นสูงเข้ามาร่วมด้วย ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำให้เครื่องบางลงได้มากขนาดนี้ ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกอย่างคือราคาของ iPhone จอพับนี้คาดว่าจะสูงลิ่ว โดยมีราคาประมาณอย่างน้อย สองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทย ก็จะราวๆ หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งอาจทำให้หลายคนตั้งคำถามว่าคุ้มค่าหรือไม่ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา Apple เปิดตัว iPhone Air เครื่องใหม่ ที่บางสุดพอๆกับความบางระหว่าง ห้าจุดหกสี่ มิลลิเมตร ซึ่งนั่นก็เป็นตัวอย่างว่าบริษัทสามารถผลิตเครื่องที่บางเฉียบจริงได้และเกอร์มันยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า Foxconn จะเป็นผู้ผลิตหลักสำหรับ iPhone จอพับรุ่นนี้ในประเทศจีนแม้ว่าจะมีการพูดถึงการผลิตในอินเดียสำหรับอนาคตก็ตาม สำหรับการเปิดตัวคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงของปี สองพันยี่สิบหก ตามรอบการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี นอกจากนี้ Ming-Chi Kuo นักวิเคราะห์ชั้นนำในวงการยังเคยเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจอด้านในของ iPhone รุ่นนี้จะมีขนาดประมาณ เจ็ดจุดแปด นิ้ว ส่วนจอด้านนอกจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว โดยราคาที่วางไว้จะอยู่ในช่วง สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หกหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ถึง เจ็ดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท และที่น่าจับตามองคือ Apple อาจจะเปลี่ยนมาใช้ Touch ID แทน Face ID ซึ่งนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่อาจทำให้หลายคนมองว่าดีกว่าหรือแย่กว่ากันแน่ สิ่งนี้จึงน่าตั้งคำถามอย่างแรงว่าคุณคิดว่า iPhone จอพับที่บางเฉียบ และราคาแพงมากๆนี้จะเป็นอนาคตของสมาร์ทโฟนจริงหรือเป็นแค่ของเล่นสำหรับคนรวย และการเปลี่ยนมาใช้ Touch ID เป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด หรือเป็นข้อเสีย ลองมาแลกเปลี่ยนความเห็นกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยครับ